สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable ดอท โค นะครับ วันนี้เราจะกลับมาพูดเรื่องของรองเท้าเหมือนเดิมเนาะ แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ารองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยใช้งานนานมากแค่ไหน อ่ะ อ่ะ ผมสรุปเลยภายใน สิบห้า วิแรกรองเท้าคู่นี้อายุเกือบ สิบ ปีแล้ว เริ่มต้นเลยนะ คือรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าหนังนะครับ เป็นรองเท้าที่มันเป็นการฟอก แล้วก็ตัดเย็บพื้นแบบเบรก พื้นยางนะครับ คู่นี้เนี่ยผมใช้งานมาตั้งแต่ผมเรียนจบใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ ผ่านไปประมาณสักแบบ โอ้โห ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ ปี สองพันสิบห้า หรอ อืม เอ่อ มันก็ประมาณ เก้า ปีแล้วอะ สองพันสิบห้า ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ทีเนี้ยรองเท้าคู่นี้มันยังไม่เจ๊งเลยนะ แต่ว่ามันก็ใกล้จะเจ๊งมากๆ ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าจะเอาไปซ่อมใช้ต่อก็ยังทำได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออทิ้งเถอะ เพราะสภาพมันก็หนักซ่อมแพงกว่าซื้ออีกนะครับ ตอนนี้ รองเท้าคู่นี้นะครับ ตอนที่ผมได้มาเนี่ย ตอนนั้นปี สองพันสิบห้า ผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ เนาะ ตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ย ผมก็คุยกับมาม่าผมแบบมาม่า คืออยากไปทำงานแล้วแต่งตัวดีๆ มีรองเท้าหนังใส่ มาม่าบอกว่า อ่ะ เองไปซื้อรองเท้าหนังที่ห้างสรรพสินค้านะครับ ผมก็แบบ เออ งั้นเราไปซื้อ แล้วเราจะซื้ออะไรยังไงดี มาม่าผมก็จะบอกแค่ว่า รองเท้าหนังนะ พ่อเองบอกว่ามันต้องเป็นพื้นเย็บ มันจะได้แข็งแรง ผมก็แบบจำมาแค่ keyword เดียว พื้นเย็บ ทีนี้ผมก็เลยแบบ อ่ะ ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย อ่า ผมก็ไปดูที่โรงแบบ เอ่อ ในห้างแล้วกันนะ ในห้างเขาก็แนะนำว่า เอ้ย เราหนังฟอกนะ ตัวนี้เป็นหนังฟอก แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นไทยแบรนด์นะครับ เป็นไทย maker ซึ่งรองเท้าคู่นี้สมัยก่อนเขาก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรหรอก มันก็เป็นเรียกว่าโลเฟอร์ ผมก็แบบ อ่ะ เป็นโลเฟอร์ใช่ไหม ก็เลยซื้อรองเท้าหนังคู่นี้มาพร้อมกับเข็มขัดที่สีใกล้ๆกัน แล้วก็เอามาใส่ไปทำงานทุกวันในช่วงแรกๆนะครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยเราก็ดูแลรองเท้าตามสมควร คือทางทางห้างเขาก็แนะนำให้เราซื้อ mink oil เออคือเป็นไอกระปุกน้ำเงินน้ำเงิน mink oil นะทุกคนนึกนึกออกไหมไข่ปลาวาฬเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนั้นนะแล้วเขาก็จะแบบบอกว่าดูแลนะ เอาไปทาประมาณเดือนละครั้งแล้วก็แบบหืมเต็มที่สรุปเป็นไงหนังเหนืดเหนียว คือมันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าเอาจริงนะ คือมันก็ช่วยบำรุงหนังได้ดี <laughs> ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันแค่ไม่ไม่ได้ดีที่สุดแค่นั้นเอง ผมก็ดูแลรองเท้าหนังและใช้งานมันแบบพอสมควรนะ สมบุกสมบัน ตอนนั้นเนี่ยผมก็ใช้งานมันตามปกตินะครับ แล้วก็รองเท้าจะมีน้อยมาก ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่วงการ คือยังไม่ได้เปิดเพจ Shineable ดอท โค เลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้ใช้ใช้ไป สักพักนึงเนี่ย พอผมเปิดเพจที่ชื่อว่า Shineable dot co ผมก็เลยมีข้ออ้างนะฮะในการซื้อรองเท้านะครับ สมัยนั้นยังไม่ได้แต่งงานนะครับ กับภรรยาก็เป็นแฟนคนเดียวกันนี่แหละ เขาก็เลยบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยซื้อของขวัญเป็น Saffier Renovateur ให้คุณ อ่าเราก็แบบเฮ้ย Saffier Renovateur แล้วก็ตอนนั้นคุณยูยะฮาเซกาวะเนี่ยที่เขามาที่ ตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ Selective ตรงสยาม ปัจจุบัน Curated and Co นะครับ Selective ชั้นสองเนี่ยเขาก็แบบพาคุณยูยะมาแล้วก็รีบไปขัดรองเท้าคุณยูยะ แล้วเราก็แบบโหแบบการดูแลรองเท้าหนังนี่มันแบบมันสนุกจังเลยเนาะเราก็ชอบขัดรองเท้าอะไรเงี้ยก็เป็นต้นกำเนิดของเพจนี่คือเป็นรองเท้าที่แบบอยู่ในตั้งแต่ชุดแรกที่ผมใส่ตอนก่อนที่จะใส่เพจอีก ตอนก่อนที่จะทำเพจอีก ตอนนั้นเนี่ยพอได้ Saffier Renovateur นะ ผมก็ดูแลรองเท้าคู่นี้แบบดูแลดีมากคือรองเท้าเนี่ยคู่เนี้ยผมใช้โค้ดซื้อไปซื้อมาลดไปลดมาเหลือแค่ สองพันห้าร้อย นะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็แบบดูแลด้วย Saffier นะครับอย่างดีเลย แล้วพอเราใช้ไปเนี่ยสักพักหนึ่งพอเราเปิดเพจเนี่ยเราก็แบบ เฮ้ย พอเราใส่รองเท้าหนังแล้วจะพบว่าสไตล์เนี้ย มันแบบมันมัน too casual คือมันไม่ได้ใส่แล้วมันแบบ อ่า smart หรือว่าแบบ formal เราก็เริ่มมีรองเท้ามากขึ้นนะครับ เราหาเรื่องซื้อรองเท้ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็มีรองเท้าตอนนี้เยอะมาก คู่นี้ถูกนะครับ relocate นะครับ จากจากในบ้านไปอยู่ในรถ แล้วก็ผมมาใส่ขับรถทุกวันนะ เหตุผลที่ผมใส่ขับรถเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพื้นยางนะครับ แล้วมันก็ใส่แล้วมันก็แบบขับรถแล้วมันขับมันน่ะ คือพื้นยางความหนากำลังดี ด้านบนเนี่ยไม่ได้มี toe box นะครับ ไม่ได้มีการแบบว่าหักงอแล้วเจ็บกดนิ้วโป้งอะไรผมเนี่ยใส่คู่นี้แล้วขับรถขับมันมาก ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเอารองเท้าคู่นี้มาใส่ขับรถแล้วใช้คู่นี้ยาวมาจนถึงปีตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คือมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากสำหรับรองเท้าคู่นี้ เพราะว่าตอนซื้อมาตอนนั้นเนี่ยผมอ่ะก็เออสเปคมันก็ธรรมดา คือจริงๆปัจจุบันผมก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อนี่เขาเรียกว่าเป็น Venetian Loafer ก็เป็น Venetian Loafer สภาพหนังตอนซื้อมาก็เป็นหนังแบบโอ้ยหนังฟอกธรรมดาของไทย แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้เป็นฟอกแบบฟอกโครมแทนนะ มันเป็นฟอกแบบดีๆ เป็นฟอกแบบหนังสีน้ำตาลโอเคหน่อย พื้นด้านในก็มีซับ นะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า มีมี cushion รับน้ำหนักนะครับ ใต้พื้นก็มีการเย็บกับ พื้นยาง เป็นลักษณะที่เป็นแบบเบรกก็คือ แบบเย็บรอบทะลุลงมา ตัวยี่ห้อเนี่ยฮะปั๊มอย่างดีสวยงามนะครับ ตรงส่วนพื้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้จนมันแบบยางมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ยางมันจะกลายเป็นยางแข็งๆ แล้วก็อีกนิดนึงแตกจะหักแล้ว ส่วนหนังข้างบนเนี่ย ก็คือ เท้าขวาเนี่ยคือเท้าที่ผมใช้ขับรถเหยียบคันเร่งเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันเลยเสียดสีตรงเนี้ยเป็นแถบๆจนมันเนี่ยเป็นขุยๆแบบนี้นะคือทาทาบำรุงแบบประมาณสักสองเดือนครั้งอะ แต่ว่ามันใช้งานขนาดเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนักมากแล้วก็จะลอกมันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ส่วนของส้นเนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยคือเราเอาส้นเท้าวางไว้ใช่ไหมแล้วเราก็เหยียบคันเร่งด้วยด้วยเท้าขวามันก็เลยถลอกหมดเลยนะครับนี่แต่ว่าจริงๆคือมันถลอกแค่หนังภายนอกนะครับแล้วก็มันจะมีส่วนแตกส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดลงครีมบำรุงหนังเนี่ยมันก็จะดูกลืนๆกับมันเนียนๆใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งแบบโหมัน Amazing มากรองเท้าหนังเนี่ยใช้งานได้นานมากๆแล้วก็ถ้าเราดูด้านในเนี่ยก็คือเนี่ยหนังมันเริ่มแตกเนี่ยคือสภาพประมาณเก้าปี คือใช้งานหนักขนาดเนี้ยแล้วก็ใช้ชุ่ยขนาดเนี้ยมันยังไม่พัง เนาะแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเค เปลี่ยนดีกว่าทิ้งดีกว่าคือตรงนี้นะครับพื้นอ่ะมันทะลุแล้วถ้าเกิดเราเห็นนะครับตรงนี้ ตอนนี้คือพื้นที่มันทะลุมันเกิดจากการที่ผมอ่ะขับรถแล้วผมก็เอาส้นอ่ะกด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 ทุกวัน พอกดทุกวันปุ๊บอะครับ ไอ้ตรงส่วนด้านล่างเนี้ยมันเลยทะลุไปแล้วเป็นถึงยางเลยเนี่ยถ้าผมเปิดให้ดูก็จะเห็นว่ามันทะลุไปจนถึงชั้นยางแบบนี้ นี่ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันไม่กันน้ำแล้วครับทุกคนคือมันมันทะลุน้ำมันซึมเข้ามาในนี้เลยแล้วก็เข้ามาอยู่ข้างในจนชุ่มฉ่ำนะครับพื้นหนังมันก็จะแบบ เละๆหน่อยข้างในก็คือใช้งานไม่ได้แต่ถ้ายังใส่ขับรถอยู่มันจะยังใส่ได้คือใส่แบบใส่ชุ่ยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะบอกแบบนี้ คือรองเท้าหนังที่เราใช้เนี่ยนี่ขนาดผมดูแลแบบ ไม่ค่อยดีไม่ค่อย work ไม่ค่อยเอาไปขัดนะครับ รองเท้าแบบสเปคแค่แบบหนังทั่วไปตัดเย็บเบรกพื้นยางทั่วไปไม่ไม่ถึงขั้นวีบัมไม่ถึงขั้นแบบหนังโรงฟอกแบบยิ่งใหญ่อลังการมันยังอยู่ได้ประมาณเก้าปีเลยนี่มันผมว่ามันถึงสิบปีนะถ้าใช้ต่อไป แต่ถ้าเกิดว่ารองเท้าหนังดีๆล่ะที่เรามีเราเอามาขัดเอามาดูแล อ่าลงครีมขัดเงาลงแว็กซ์ แล้วก็ใช้งานมันไม่ได้ถี่มากอะผมว่ามันใช้งานเกินสิบปี ผมว่ามันไปถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีได้นะครับขอเพียงแค่เราดูแลเขาอย่างแบบเหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบเหมือนปล่อยปละละเลยที่จะดูแลรองเท้า ดังนั้นนี่เราไม่จำเป็นจะต้องมีรองเท้าหลายคู่ก็ได้นะครับการมีรองเท้าหลายคู่คือมันเน้นเท่นะครับอย่างผมเนี่ย เราติดเท่เราไปทางเท่ซะแล้ว เราก็เลยมีรองเท้าหลายคู่แต่ถ้าเกิดเราแบบปัจจุบันเนี่ยคือเอ้ยเท่ไม่ไหวเพราะว่ามีลูกนะฮะ เราก็ใส่รองเท้าอยู่ไม่กี่คู่หรอกแต่ว่าเราก็ดูแลมันอย่างดีแล้วมันก็จะอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ การมีรองเท้าหนังเนี่ยสำหรับผู้ชายนะผมมองว่าอย่างนี้ ตอนเรียนจบเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยถ้าเรายังถ้าเรายังไม่ตกผลึกสไตล์นะ ผมว่ามันก็โอเคแหละที่เราจะใส่นั่นใส่นี่ลองนั่นลองนี่ไปเรื่อย แต่ถ้าเราอะตกผลึกสไตล์ของตัวเองแล้ว คือเรารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนใส่รองเท้าประมาณเนี้ยแต่งกายประมาณเนี้ยไปทำงานด้วยชุดประมาณเนี้ย ผมคิดว่ารองเท้าหนังเนี่ยเป็นอะไรที่น่า invest มากๆ ลองเอา สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ คูณ สิบ ก็เป็น สามพันหกร้อย กว่าวัน แล้วเอามาหารราคาดูอะ ตกวันหนึ่งอะไม่แพงเลยถ้าเราใส่มันบ่อยๆ ดูแลมันดีๆ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาเชียร์ว่าดูแลรองเท้าหนังกันเถอะนะ คือต่อให้เราแบบไม่คิดอะไรเลยอะลงครีมบำรุงก็ยังดีอะไม่ต้องถึงขั้นแบบขัดเงา Mirror Shine ขนาดนั้นก็ได้ ลงครีมบำรุงนะครับ แล้วก็ดูแลให้มันแบบอยู่ในลักษณะที่มันโอเคอะแล้วถ้ามันแบบอยากไปทำดีๆ ก็ไปส่งร้านเอาก็ได้ มันก็ใช้งานได้ยาวนานแล้วนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้มาเกือบสิบปี ไม่เคยมีปัญหา ไม่เคยงอแงเลย เพียงแต่ตอนนี้มันก็ควรจะถึงเวลาที่จะปลดประจำการแล้วอะฟังแล้วมันก็เศร้าเหมือนกันนะ รองเท้าคู่นี้มันอยู่คู่กับผม ตั้งแต่เปิดเพจจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นเพจที่ทำอยู่แหละ แต่อาจจะแบบ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราแบบเหมือนมันมี หลายอย่างต้องทำอะเราไม่ได้เป็นแบบเป็นเป็นเพจเดียว แล้วเราจะแบบเลี้ยงชีพได้อะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเพื่อความสนุกเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยแต่ว่าลองคิดดูนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆน่ะมีรองเท้าคู่หนึ่งนะที่ใช้งานได้สิบปี แล้วมันเป็นทรงสวยๆแบบ เป็น ยี่ห้อแบบดีๆอ่ะผมคิดว่ามันคุ้มมากเลยที่จะลงทุนรองเท้าสักคู่หนึ่งอ่ะ แต่ว่านะ มันก็จะมีเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยเราจะมีรองเท้าคู่เดียวเนี่ยใส่ไปเป็นสิบกว่าปีมันไม่เบื่อเหรอคำตอบคือ นั่นเป็นเหตุผลทำไมผมถึงพูดว่าเราจะต้องตกผลึกสไตล์ตัวเองให้มันได้นะครับแล้วเราก็ซื้อรองเท้ามาใส่ ให้มันแบบเข้ากับสไตล์ตัวเองเพราะว่าพอผู้ชายอะครับพอตกผลึกสไตล์ตัวเองได้ปุ๊บนะผมว่า เครื่องแต่งกายมันจะค่อนข้างที่จะซ้ำๆเดิมและมันก็ใส่ประมาณเนี้ยไปทำงานก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วก็ยังคงดูดีอยู่นะครับทำทำงานใส่รองเท้าแบบคือผมขับรถเนี่ยผมใช้รองเท้าคู่เนี่ยก็สบายดีไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยจนแบบพื้นมันทะลุแค่นั้นแหละก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับก็ สรุปอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมบอกให้เพื่อนๆเนี่ยเอา keyword ไปอย่างแรก ดูแลรองเท้าหนังดีๆนะฮะ มันจะอยู่กับเราได้นานนะครับอย่างที่สองนะครับยิ่งเราเนี่ยดูแลดีนะครับแสดงว่ารองเท้าของเราเนี่ยจะราคาถูกลงเรื่อยๆเพราะว่าเราใช้งานมาได้นานยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่าหลักๆมีอยู่แค่นี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็รอบหน้านะครับซื้อรองเท้านะครับอย่าลืมเอาครีมบำรุงหนังมา จัดการรองเท้าคุณด้วยนะครับมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ